สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ วันนี้ ครัวบ้านๆของเรานะคะ วันนี้นะคะ <laughs> วันนี้แดดจัดดีนะคะคุณผู้ชม วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ คุณผู้ชมคะ วันนี้เราจะมาทำ วันนี้ชมพูอ่อนหวานนะคะ <laughs> วันนี้เราจะมาทำอะไรกันดีคะ ลองเดาสิคะ ลองเดาสิคะ เดาซิว่าจะทำอะไร เดาถูกเดี๋ยวจะส่งข้าวผัดไปให้ค่ะ เดาได้ยังคะ วันนี้เราจะมาผัดนะคะ ข้าวผัดแกงเขียวหวานนะคะ คุณผู้ชม แกงเขียวหวานค่ะ ข้าวผัดแกงเขียวหวานนะคะ มาดูนะคะว่ามันจะอร่อยขนาดไหน มาดูวิธีการทำค่ะ การเลือกวัสดุก็สำคัญนะคะ และก็การผัดวิธีการเนี่ยก็สำคัญนะคะ เอาละค่ะ เราจะเอาแนะนำอะไรก่อนดีคะ แนะนำอะไรก่อนคะ แนะนำอะไรคะ ข้าวค่ะ ข้าว เดี๋ยวดูพริกก่อนนะคะ อันนี้เป็นพริกแกงเขียวหวานของเรานะคะ เมื่อกี้เราใส่ถ้วยมันก็ดีอ่ะ อันนี้เป็นพริกแกงเขียวหวานของเรานะคะ เดี๋ยวกองไว้ก่อนนะคะ พริก พริกแกงเขียวหวานนะคะ อยากรู้ไหมคะว่าเขาตำยังไง เข้าไปดูได้ค่ะ ในครัวนิชานันท์ เอ๊ะ ในครัวบ้านนิชานันท์นะคะ หอมมากค่ะ พริกต้องตำเองนะคะ ถึงจะหอมนะคะ เอาละค่ะ ดูข้าวนะคะ ดูข้าวของเรา ข้าวต้องสวยหน่อยนะคะ ข้าวผัด การผัดข้าวเนี่ยต้องกระเด็นกระดน เอ๊ะ ต้อง <laughs> โอ้ย พูดผิดพูดถูก ต้องกระเด็นกระดอนค่ะ นะคะ เดี๋ยวดูนะคะ ต้องกระเด็นกระดอนถึงจะอร่อยค่ะ และต้องผัดให้เม็ดกลมนะคะ ถึงจะอร่อย และข้าวนี่เราหุงสวยหน่อยนะคะ วันนี้เราใช้ข้าว ห้าร้อย กรัมนะคะ คุณผู้ชม จุ่มน้ำนิดนึงมันติดทัพพี เอาละค่ะ ตอนนี้เรามาดูกันเลยนะคะว่าจะใส่อะไรกันบ้างนะคะ เอาละค่ะ เราทำกระทะของเราให้ร้อนก่อนนะคะ บรรยายไปแล้วนะคะ ข้าวเรียบร้อยไปแล้วค่ะ แนะนำข้าว ตอนนี้วันนี้เราใส่หมูนะคะ เราใช้หมูสามชั้นเนี่ยค่ะ ลงไปทอดก่อนนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ <laughs> กินนิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะ ไม่อ้วนค่ะ อ่านะคะ น้ำมันนะคะ น้ำมันนิดหน่อยค่ะ สักช้อนเดียวนะคะ สักช้อนหนึ่งก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวดูอาการก่อนค่ะ ถ้าไม่ ถ้าไม่มันแล้วเดี๋ยวค่อยเติมนะคะ ต้องมันๆหน่อยนะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ นะคะ น้ำมันนิดหน่อย เอาช้อนหนึ่งก่อน น้ำมันนะคะ ดูนะคะ น้ำมัน ดูกระทะของเราก่อน เอาช้อนหนึ่งก่อนค่ะ เดี๋ยวไม่มันแล้วก็ว่ากันใหม่ ดูอาการก่อนนะคะ บางคนอาจจะไม่ชอบมันค่ะ นะคะ เอาละค่ะ นะคะ เราจะใส่นะ วันนี้เราใช้ไข่เค็มนะคะ ไข่เค็ม คุณผู้ชมไข่เค็มเป็นอย่างนี้นะคะ เราใช้แต่ไข่แดงลงไปผัดนะ หรือใครชอบเค็มหน่อยจะเอาไข่ขาวลงไปผัดก็ได้ เราก็จะเอา เอาไข่ลงไปก่อนค่ะ ให้หอมๆ ไข่ลงไปผัดก่อนนะคะ ผัดกับน้ำมันนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกค่ะ พริกชี้ฟ้าสองเม็ดค่ะ พริกชี้ฟ้าสองเม็ดนะคะ ผัดไปก่อนค่ะ อันนี้เดี๋ยวใส่ทีหลังค่ะ น้ำมันจะน้อยไปไหม น้ำมันจะน้อยไปหน่อยนะ จากนั้นนะคะ เอาน้ำมันอีกช้อนหนึ่งแล้วกัน จากนั้นเราจะใส่พริกแกงนะคะ พริกแกง พริกนะคะ พริก พริกลงไปคั่วให้หอมๆค่ะ คั่วกับน้ำมันนะคะ ให้หอมๆ หรี่ไฟได้นะคะ ถ้าคุณ ถ้าคุณผู้ชมชอบเผ็ดมากนะคะ ก็ใส่เผ็ดได้นะคะ อันนี้ของเรากินไม่เผ็ดค่ะ ประมาณช้อนกว่าๆนิดนึงนะคะ ให้มันเหมาะสมกับข้าว ช้อนพูนๆนะคะ ตอนนี้ถ้าคุณผู้ชมไม่ชอบเผ็ด ก็นอลดพริกลงไปหน่อยนึงนะคะ แต่ว่าถ้าเราชอบเผ็ดเราก็ใส่พริกเยอะหน่อยนะคะ อันนี้เราไปผัดให้หอม ดับไฟก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ จากนั้น เอาขึ้นค่ะ เอาขึ้น เอาขึ้นแล้วมาใส่ในข้าวที่เราเตรียมไว้ค่ะ เห็นไหม เอามาเค้าค่ะ เอามาเค้า เอามาเค้ากับข้าว ให้มันแซ่บๆค่ะ <laughs> เดี๋ยวดูการเค้านะคะ เค้าให้มันแซ่บๆ พริกแกง พริกแกงเหลือง เอ้ย พริกแกงเขียวหวานนี่เขาอาจจะออกเขียวๆหน่อยนะคะ เวลาผัดแล้วจะน่ากินค่ะ จากนั้นเราจะใส่น้ำปลา น้ำปลาเราเอาสักช้อนเดียวนะคะ เพราะว่าเรามีไข่เค็ม ช้อนเดียวพอค่ะ เอามาคลุกค่ะ ให้มันแซ่บๆนะคะ เอาละค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ลงไปผัดค่ะ สองร้อยกรัมเยอะนะคะ ก็รับประทานได้สักสองท่านนะคะ เอาไปผัดนะคะ น้ำมันน้อยเติมได้นะคะ น้ำมันน้อยเติมได้ มันจะแห้งไป เอาน้ำมันอีกช้อนหนึ่ง เติมนะคะ เสร็จแล้วก็เราจะเค้านี่นะ ผัดข้าวให้เม็ดกลมค่ะ ต้องกระเด็นกระดอนนะคะ ถึงจะอร่อยการทำข้าวนะคะ เปิดไฟนิดนะคะ ไฟกลางนะคะ คุณผู้ชม เห็นไหมหอมหรือยังคะ หอมมากเลยค่ะ หอมพริกนะคะ ตอนนี้ หอมพริก จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่กะทินะคะ หนึ่งช้อน โดยประมาณนะคะ โดยประมาณหนึ่งช้อนใส่ลงไป ของจริงมาอีกแล้วค่ะ หอมไหมคะ ดูที่คนผัดเนี่ยจมูกไวมาก <laughs> จมูกไวจริงๆคนผัดเนี่ย อ่านะคะ ต้องให้ข้าวกระเด็นกระดอนนะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ อะไรคะเนี่ย ใบโหระพานะคะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็ อ่า อะไรนะ โหระพาสิบใบนะคะ แล้วก็ มะเขือพวงนะคะ ประมาณสิบห้าลูกค่ะ มะเขือพวงนี่มี มีแคลเซียมมากเลยนะคะ คุณผู้ชม อ่าแล้วค่ะ แล้วก็คลุกเคล้านะคะ ให้ผักเขานุ่มๆค่ะ ให้ผักนุ่มๆนะคะ อร่อยค่ะ คุณผู้ชมลองทำ ลองทำดูบ้างนะคะ แล้วจะรู้ว่ามันอร่อยขนาดไหน <laughs> ส่วนผักนี่เราก็ชอบ เราก็เลือกเอาตามชอบใจเลยค่ะ ตาม ตามแต่จะชอบ บางคนอาจจะชอบใส่พริกไทยก็พริกไทยสักนิดหนึ่งก็ได้นะคะ เป็นการที่ว่าพริกไทยก็เป็นสมุนไพรนะคะ อร่อยค่ะ แต่ว่าคนไทยไม่ค่อยชอบพริกไทยมากเท่าไหร่ กะทินี่ถ้าคุณผู้ชมชอบมากก็สองช้อนได้นะคะ แต่เรา เราไม่ค่อยชอบเยอะเราก็ช้อนเดียวนะคะ เอาละค่ะ หอมหรือยังคะ หอมนะคะ <laughs> หอมมากเลยค่ะ พริก พริกเราต้องตำเองนะคะ คุณผู้ชม พริกเราตำเองถึงจะอร่อยค่ะ เอาละค่ะ ข้าวผัดนี่มันต้องกินหยอดนะคะ คือเราใส่น้ำปลาช้อนเดียวนะคะ แล้วคุณผู้ชมชอบรสอะไรก็ปรุงเอาเองค่ะ นะคะ กระเด็นกระดอนยังคะ ข้าวผัดต้องเม็ดกลมถึงจะอร่อยค่ะ โอเค <coughs> มาแล้วของจริงมา <coughs> ของจริงมาตามๆกันเลยค่ะ <laughs> คนทำนี่จมูกไวมาก ตอนนี้ก็ได้เวลาอะไรคะ <laughs> เห็นไหมคะ หอมไหมคะ <laughs> หอมไปกับเราด้วยนะคะ <laughs> หอมไปกับเราด้วยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะกินให้ดูนะว่ากินแล้วมันจะอร่อยขนาดไหน นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวอัตราส่วนทั้งหมดจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบเผ็ดอีกก็ใส่พริกได้อีกนะคะ อาจจะชอบพริกพริกขี้หนูสวนตำแล้วก็ใส่ลงไปก็ได้นะคะ อันนี้สำหรับคนที่ชอบเผ็ด แต่สำหรับคนที่ไม่ชอบ ก็ประมาณนี้ค่ะ ใส่ให้สีสวยๆ ได้เวลากินค่ะ สองร้อยกรัมนี่ก็จะกินได้สักสองท่านนะคะ พุงเล็กๆหน่อยนะ ถ้าพุงใหญ่ๆไม่พอค่ะ เอาละค่ะ กดกดสักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อแต่งให้ข้าวสวย หอมมากเลยค่ะ หอมไหมคะ หอมไปกับเราด้วยนะคะ <laughs> ได้ยินนะคะว่าหอมแล้ว หอมนะคะ น้ำลายไหลยังคะ <laughs> อย่าเพิ่งไหลนะคะ เพราะยังไม่ได้ชิมค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ อ่ะ กดให้แน่นๆนะคะ วางลงไปค่ะ อ่า สวยงามนะคะ <laughs> สวยงามค่ะ ตกแต่งค่ะ ตกแต่ง สวยงามนะคะ อ่า แล้วพริกไปใส่สักสองเม็ดนะคะ แต่งไว้ แต่งไว้ข้างๆค่ะ นะคะ จากนั้นหมูนะคะ หมูสามชั้น วันนี้เราเลือกหมูสองสามชั้นมานะคะ คุณผู้ชมชอบกุ้ง ชอบหมู ชอบไก่ ชอบเนื้อหมู เนื้อแดงอะไร คุณผู้ชมก็ทำได้เลย แต่ต้องเอาลงไปทอดหน่อยนะคะ เอาลงไปทอดหน่อยถึงจะอร่อยค่ะ น้ำกระเด็นค่ะ <laughs> ไปกินจามนะคะ หอมมันหอมมากเลย รู้เลยว่าหอมนะคะ เพราะว่ามันมีพิสูจน์ได้นะคะ <laughs> ผู้ทำจะจมูกเร็วมาก หมูสามชั้นนะคะ สักประมาณ เอาห้าชิ้นแล้วกัน ทำโตๆหน่อยนะคะ จะได้เต็มๆค่ะ ห้าชิ้นนะคะ อันนี้ใหญ่ไปหน่อย เรียงให้สวยงามนะคะ เรียงให้สวยงามนะ มันจะได้น่ากินนะคะ คำโตๆหน่อย เอาละค่ะ <coughs> อันนี้มันใหญ่ไป มันสูงไม่สวย อ่านะคะ หมูสามชั้นนะคะ <coughs> แรงไปแรงไป แรงไปหน่อย อืม ไหลค่ะ <laughs> จามมากค่ะ อันนี้ก็เป็นผักนะคะ ผักแก้ม คุณผู้ชมชอบผักอะไรนะคะ ใส่ได้เลยค่ะ อันนี้ขยับนิดนึงนะคะ เดี๋ยวโชว์ไว้ก่อนนะคะ โชว์ไว้ก่อน โชว์ก่อนค่ะ อยากดูมะเขือนะคะ มะเขือ อันนี้ก็เป็นมะเขือเปราะนะคะ <coughs> ให้ลูกหนึ่งเลย สวยๆ <coughs> อันนี้ก็ watercress นะคะ บ้านเราปลูกเองค่ะ watercress watercress สักช่อหนึ่งนะคะ ใส่ไปนะ อันนี้ดอกอะไรคะ สีม่วง ทายสิคะ ดอกอะไรคะ <laughs> อันนี้บำรุงสายตาค่ะ มีวิตามินเอเยอะ ดอกอัญชันค่ะ แซมไว้ค่ะ อัญชัน สักสามดอกก็เพียงพอนะคะ แต่งให้สวยค่ะ สามดอก อันนี้ก็เป็น watercress ค่ะ watercress ใส่ไปแล้วนะคะ อันนี้เบญจรงค์ค่ะ เบญจรงค์ เบญจรงค์นี่ก็ดีนะคะ คุณผู้ชม เบญจรงค์เขาจะเป็นผักที่เขาเรียกว่ามีกากใยเยอะค่ะ เบญจรงค์ กินดิบๆอย่างนี้เลยนะคะ เบญจรงค์ ใส่ไว้ข้างนี้นะคะ เบญจรงค์สักช่อหนึ่ง แต่งให้สวยงาม พริกวางให้สวยงาม สองเม็ดค่ะ นะคะ เอาวางข้างนี้ดีกว่าสวยดี เอาพริกแหย่ไว้นี่ นะคะ พริกสองเม็ดนะคะ เวลาจะกินแล้วก็ประดิษฐ์ประดอยนิดหนึ่งมันจะได้ชวนกินค่ะ มันจะน่ากินค่ะ ประดิษฐ์ประดอยสักนิดนะคะ มันจะน่ากิน คือทำอะไรที่มันมีศิลปะนะคุณผู้ชม มันก็น่ากินทั้งนั้นแหละค่ะ นะคะ เอาผักไว้นี่ น่ากินไหมคะ เอ๊ะ ตรงนี้จะใส่อะไรดีเนาะ ตรงนี้เอา watercress แล้วกัน watercress สองช่อ นะคะ watercress นี้บ้านเราปลูกเอง แล้วก็เบญจรงค์บ้านเราก็ปลูกเองค่ะ เบญจรงค์นี่งามมากเลยนะคะ ปลูกง่ายนะคะ แล้วก็ <coughs> watercress ก็ปลูกง่ายค่ะ ปักเนี่ย ปักก็ขึ้นแล้วค่ะ นะคะ แล้วก็ดอกอัญชันบ้านเราก็ปลูกเองค่ะ สวยไหมคะ สวยนะคะ น่ากินไหมคะ น่ากินค่ะ โอ้ ลืมไป มันต้องมี มันต้องมีไอ้นี่อีกอย่างหนึ่งค่ะ เอา watercress ไว้ตรงนี้ค่ะ มันต้องมีไข่เค็มค่ะ ไข่เค็มนะคะ เราเถิบทั้งเปลือกเลยนะคะ เสิร์ฟไว้ข้างนี้ค่ะ ไข่เค็ม นะคะ สวยงามนะคะ กินแล้วไข่เค็มพร้อมค่ะ นะคะ หรือจะวางไว้ตรงนี้ สุดแท้แต่ สุดแท้แต่ปรารถนา เลื่อนข้าวสักนิดหนึ่ง อ่า สวยแล้ว ตอนนี้สวยแล้ว เดี๋ยวเอาไข่เค็มวางไว้ตรงกลางค่ะ จะได้รู้ เอ่อ ข้าวผัด ข้าวผัด เอ่อ อะไรดี อ่า แกงเขียวหวานนี่นะคะ เวลากินเนี่ยกินกับไข่เค็มแล้วจะอร่อยมากเลยค่ะ นะคะ หรือว่าจะกินแกงเขียวหวานกับไข่เค็มก็อร่อยนะคะ คุณผู้ชมลองกินดูบ้างนะคะ มันตัดกันดีค่ะ มันตัดกันดีมากเลยค่ะ อ่า สวยแล้วนะคะ อ่า ตอนนี้นะคะคุณผู้ชม ลองดูนะคะ สมมุติว่าเราจะกินเนี่ย วิธีการกินเนี่ยนะคะ เวลาเรากินเนี่ย เราก็ต้องมีมะเขือสักเม็ดหนึ่งนะคะ ข้าวนะคะ ดูข้าวนะคะ ดูตักนะคะ ข้าวเนี่ยค่ะ <coughs> เช็ดน้ำหน่อยค่ะ น้ำมันไหล <laughs> เมื่อกี้จามเยอะไปหน่อย ข้าวนะคะ แล้วก็มีมะเขือสักเม็ดหนึ่งนะ จากนั้นนะคะ มันก็จะมีไข่ใช่ไหมคะ ไข่ เราจะใช้ไข่ กินทั้งไข่ขาวไข่แดงก็ได้นะคะ ไข่แดงใส่ลงไปสักเม็ดหนึ่ง นะคะ ใส่ลงไปเม็ดหนึ่ง นะคะ จากนั้นชอบผักใช่ไหม เอาผักอีกหน่อยก็ได้ใส่ลงไป เวลากินนะคะ ไปพร้อมๆกัน ได้หมูชิ้นเล็กๆสักอันหนึ่งนะคะ พอดีค่ะ อันนี้คำเล็กนะคะ เพราะว่าคน คนทำปากเล็กค่ะ <laughs> อย่างนี้แหละค่ะ หรือเดี๋ยวตามด้วยอัญชันอีกสักดอกนะคะ อันนี้เวลากินกินแบบนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ กินด้วยกันไหมคะ ชิมค่ะ ชิมนะคะคุณผู้ชม อัญชันตะดอก เวลาเคี้ยวนะคะคุณผู้ชมไปโดนไข่แล้วมันจะมัน ไปโดนอะไรคะเนี่ย มะเขือพวง ก็ นะคะ แล้วก็ไปโดนอะไรอีก ไปโดนกับข้าว แล้วก็พริก กลมกลืนกันมากเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยดอกอัญชันมันเลยค่ะ ชอบผักอะไรก็ใส่ผักนั้นนะคะ อร่อยมากคุณผู้ชม ลองทำดูนะคะ แล้วจะรู้ว่ามันอร่อยขนาดไหน นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวจานนี้ขอไปแจกเพื่อนบ้านนะคะ แล้วพบกันนะคะ เดี๋ยวอัตราส่วนทั้งหมดจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ ลองทำดูนะคะ แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังว่าว่ามันอร่อยขนาดไหน แต่อย่าลืมนะคะที่สำคัญพริกเราต้องตำเองนะคะ หอมมากค่ะ ไปดูได้เลยนะคะ ในครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ว่าพริกตำอย่างไรนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ แล้วพบกันนะคะ พบกันครั้งต่อไปค่ะ อ่ะโชว์อีกหน่อยโชว์ ลืมโชว์ลืมโชว์ แล้วพบกันนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ พบกันคลิปต่อคลิปหน้านะคะ อร่อยนะคะ ลองทำดูนะคะ สวัสดีนะคะ